เดี๋ยวจะดูบอล
นอนนี่นอน
เนี่ย
นอนนี่ตีสามแล้วพักผ่อนนี่
เสีย
คุยกันอย่างดีนึกว่าจะดูบอล
เสีย เสีย
นอนที่นอนผม หนาวเลย
เสียกลับบ้าน
มาตามมันอันตราย
เสีย
มันส่งไหมล่ะ
โอ้มึงนั่งรับครับพี่น้องมึงนั่งรับครับ
คนบ้านสวน
โอ้ขาขึ้นหางนั่ง
ทีมงานบ้านสวน
บ้านสวน
รับครับ
ทีมงานบ้านสวน
โอ้โหสุดยอด
ทีมงานบ้านสวนคิดว่าจะ
นี่แหละคือคนหักกันแท้
คิดว่าจะเอาแต่วิชาการเอาแต่อะไรแบบ
คนรักกันแท้ เออ
สาระอันเรื่องไม่สาระก็จะไปลงทีมงานบ้านสวนดิ
นี่
ตีคนบ้านสวน
นี่งานมันสวนครับนี่งานมันสวนนี่
นี่ นั่งร้องนั่งร้อง
นี่มันคนรักกันจริงเนี่ยนี่ เพื่อนไม่หนีเพื่อนไม่กลับบ้านก็ยัง
ไลฟ์สดซะด้วย
ก็ยังก็ยังนั่ง
นั่งเฝ้านั่งเฝ้าครับ
หลับ เฝ้าเพื่อนนี่เนี่ย
อืม
เพื่อ
นี่คือคน
นั่งเฝ้า
อะไรเพื่อนไม่หนีเพื่อนไม่กลับบ้านเลย
เออยังนั่งนอนนอนนอนหลับเฝ้าเพื่อนอยู่นี่
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนมันยังนั่ง เออถ้าเพื่อนมันยังนั่งอยู่มันก็คงไม่มานี่หรอกมันไม่มีเพื่อนมันเหงามันน่าสงสารมันเหมือนกันมันเดินมา
มันเดินมา
เออเออ
สองรอบ
เออดิ
มันเดินมาสองรอบ
อยู่แล้วไม่มีใครก็อยู่กับมันเลยแบบ
เสีย
น่าสงสารมันไม่มีใครมาหาโทรหาหลายคนแล้วบอกไม่
ไม่วันนี้วันนี้
เสีย
วันนี้เขาอยู่กับบ้าน
ไม่มีใครออกมา
เสียจะนอนนี่เลยจะนอนบ้าน
เออ
รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แหละเขาลุกแล้วจะนี่
เขาจะไม่มาหาเราแล้ว
นี่ครับ นี่คือคนรักเพื่อนจริงๆครับนี่เพื่อนไม่หนีเพื่อนไม่กลับ ไม่ยอมกลับครับนี่ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือคนคนรักเพื่อนจริงเนี่ย
สีชมพู
พูดนะ สดไหมสด
ดูนี่
เอ๊ะดู
ก็สนใจ
รัก นี่รักเพื่อนจริงๆนี่ครับนี่
ยังสดอยู่เลยนะ ยังสีชมพูอยู่เลยนะ
ก็หันมาบ่ชัดสีฟ้า
แต่ว่า
รับฟอเพื่อนครับ
เราจะไม่ได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวมันมีแล้วหมดเราหมดสิทธิ์แล้วนะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มี
ไม่มีแล้วนะไม่มี
เห็นไหม
งานแต่งแล้ว
แล้วนะ
บอกแล้วพูดไม่ตรงกันหรอกพ่อแม่ลูกพูดแต่ละคนไม่พูดเหมือนกันเลยไง
บอกเลยว่า
แม่ก็พูดแบบหนึ่งพ่อ
เอ้แต่งแต่ง
อ๋อใน
ก็พูดแบบหนึ่งลูกก็พูดแบบหนึ่งเนี่ย
ไหม
ในว่าเอา
ไม่ไม่ เราไม่มี
ไอ้เดือน
จอง
ไม่มี
สี่เนี่ยเดือนสามเดือนสี่มีนาเมษาเนี่ยเขาจะแต่งแล้ว
โอ้ยเดือนสี่แต่งงานเดือนหกเป็นม่ายเลยแน่นอน
ไม่มีโอกาสด้วยไม่ต้องแล้ว
ไหนว่าจองเครื่องเสียงไว้แล้วเนี่ย
เออ
โอ้เดือนหกเป็นม่ายแน่นอน
จองจองเครื่องเสียงข้ามปีอ่ะ
เออ
ไม่ถ้าผม
บ้านมีอ่ะ
ถ้าผมจะให้ไปนะพี่ตู่ไปนั่งเราเฉยผมมีเสียงหมด ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเหนื่อย
เห็นปะ
แมนแต่มันไม่มีไง
อีนี่เนี่ย
มันไม่มี
ฟื้น โอ้ยมันมียังไงเนาะ
มีเดือนสี่ก็เลิกเดือนหกอ่ะ
อะไรกันเตียงในสีเรียกเลือกเล่นหก
ให้เราสองเดือน เดือนหกเลยเป็นไม้แน่นอนจะเป็น
บ้า บ้าเลย
ไม้หนุ่มมันจะเสียไง ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เป็นไม้หนุ่ม
ว้าว ว้าวคักเนาะ
บอกหนุ่มโอ้พอไม้บอกหนุ่มมันนะโอ้ตายไม่เอาดอก
ก็ไปส่งเขาอยู่มือนี่
โอ้ ได้ข้าวมันค่อยไงมันสีมันเป็นบ่เป็นไม้มันบ่แม่นได้
เก้านิ้วเลยเขาว่า
มันสิเสียได้
เก้านิ้วว่ะ
โอ้ย
นิ้วหนึ่งถึงซับเหลือ
เก้านิ้วโล
มันก็เลยเหลือเก้า
นั่นมันจะเสียชื่อนะ
หนุ่มเก้านิ้ว
ไรว่ามันค่อยใหญ่มันเมียมันเลิกว่าโอ้แม่บ่เอาดอก
มันใหญ่บ่แท้บ่
แม่ แม่บ่เอา
พอ